หยาบคายมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ฉันเนี่ยนะหยาบคายกับใครไอ้ผู้บ่าวนั่นเหรอ
ชื่อวินสตัน
ไม่เปลืองสมองมาจำหรอกนะมันไม่เห็นจะสำคัญอะไรเลย
อิจฉาเหรอ
เรื่องอะไรชื่อเฉยๆคำพูดเฉมๆหรือว่าชุดเฮยๆกันล่ะ
เขาเรียกเสื้อทูนิกอย่ะ